โอ้ย หามือ ดังไฟ <coughs> เห็นในช่อง YouTube อันนี้จวดดี ไปพ้อเสื้อตัวนี้ ตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่สวีเดนปีแรก โอ้ยบ่ ว่ามันปีแรกของงานงาน งานชิ้นแรกล้างจานไปเจอเสื้อตัวนี้ <laughs> ได้เงินเดือนมาเนี่ยแหมไปซื้อเสื้อ เสื้อตัวละ เก้าสิบเก้าโครน เก้าสิบเก้าโครนตีเป็นเงินห้าร้อยบาท สมัยตะกี้เนาะสมัยตะกี้ตีเป็นเงินห้าร้อยบาท อู้ยเสื้อตัวละห้าร้อยบาท ไปตีเป็นเงินไทย ตัวละเก้าสิบเก้าโครเนอร์แต่เราไปตีค่าเป็นเงินไทย แล้วก็บอกว่าอุ้ยมันคือแพงแท้ ว่าซั่น ตั้งห้าร้อยบาทณตอนนั้น แบบ มันแพงมากสำหรับฉัน สินะมันแพงมาก เพราะว่า ทำงานเงินเดือน เงินเงินเดือนก็หมื่นหมื่น หมื่นกว่าโคน แต่เฮาเฮ็ดเป็นชั่วโมงไงเฮ็ดเป็นชั่วโมงเราก็เลยอยากประหยัดประหยัด ประหยัดซื้อ ประหยัด กิน ก็เลยจำได้ว่าเสื้อตัวนี้ <laughs> มันใส่ความรู้สึกว่ามันแพง <laughs> พอมันพอบอกว่ามันแพงแล้วซื้อมาใส่แล้วเอาไปเฮ็ดงานซื้อเฮ็ดใส่เฮ็ดงานเห็นใส่ก็ดีใจเด้เห็นเสียว่าฉันฉันเฮ็ดงานได้ฉันได้เงินเดือนแล้วนะนี่ตัวละห้าร้อยบาทมันมีความภาคภูมิใจพอมีความภาคภูมิใจแล้วให้คุณค่ามันว่ามันแพงมันแพงมากสำหรับฉันตัวตั้งห้าร้อยบาทก็เลยเก็บไว้ให้ลูกว่าเออเดี๋ยวน้องหนูนาโตขึ้นอ่าจะได้เห็นเสียตัวนี้ที่แม่สตาร์ฟไว้แม่บอกว่ามันแพงมากสำหรับแม่กับงานชิ้นแรกใส่เสื้อไปล้างจาน <laughs> ใส่เสื้อตัวละเก้าสิบเก้า สามสิบเก้าโคนเสื้อสีดำมันไหมไปเฮ็ดงานบัดนี้มันบ่มักบ่มักเพิ่นอยากเปลี่ยนเสื้อนะคะคุณค่าบางทีเราให้ความหมายของเสื้อผ้าจะไม่ว่ามันแพงไปเนี่ยเราก็เก็บเข้ามาแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์อย่าไปเสียดายเฮาสิซื้อสิจ่ายอีหยังเฮาอย่าไปเสียดายมันจะซื้อจะจ่ายอะไรอย่าไปดูที่ราคามันพอใจก็ซื้อไปเลยที่มันใส่แล้วมันโอเคกับตัวเราไม่ได้เกี่ยวที่ราคา <laughs> ห้าร้อยบาทแพงจังเลยกับฉันตัวเองน่ะทำงานงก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 จะซื้อเสื้อตัวละห้าร้อยบาทบอกว่าแพงจังสิแม่เออเฮ็ดงานเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้าล้างจานว่าสั่นถูพื้นว่าซั่นถูพื้นทำความสะอาดเฮ็ดว่าสั่นเสิร์ฟว่าสั่นกลับบ้านห้าโมงเย็นพอได้เงินเดือนมานะแม่คือคือหมายถึงมันมันย้อนกลับไปณขณะนั้นค่ะมันก็เลยได้คำตอบว่าเออจริงๆแล้วทำไมฉันต้องไปบ่นว่ามันแพงเราทำงานเราก็ต้องจ่ายให้กับตัวเอง <laughs> ห้าร้อยแพงเลยเบิ่งเมียอยู่สั่นเฮ็ดเออโอ้ยนี่นะอืมค่ะสิออมออมบักบวบคันว่าบักบวบบักบวบก็แม่นบักบวบบักโตนก็แม่นบักโตนต้องแยกกันเห็นไหมทำกับข้าวเนี่ยมันมันมีแต่เรื่องราวให้ให้เฮาได้สังเกตเด้พี่น้องบักโตนมันก็คือกันกับบักบวบนะคล้ายๆกันรูปร่างก็คล้ายๆกันข้างในก็เหมือนกันใช่ไหมอันนี้บวบอันนี้โตนอ่าคล้ายๆกันทีนี้เราก็บอกว่ามันชื่อบวบมันชื่อโตนแต่พอเราเอามาแกงอ่อมใช่ไหมเอามาแกงอ่อมทีนี้ยายนีจะใส่ตัวนี้นะไม่ยายนีสิใส่ อ่าผักก้านจอง ปะที่นี่พอเขามองย้อนเข้ากับสังคมเด้อ มองย้อนเข้ากับสังคม ผู้ลางคนมาฟังยายนี้บ่เข้าใจ อันนี้มันจะเปลี่ยนการเทียบเปรียบเปยนะคะการเทียบเปรียบเปยเวลาเฮ็ดกับข้าวมันจะได้ความรู้ ต่างๆทำงงทำงานอะไรก็ตามมันจะได้ความรู้ในตัวของมันเอง อ่ะพอเฮ็ดพอเราทำกับข้าวใช่ไหมเราทำกับข้าวเนี่ย เอามาแกงอ่อมบักบวบ ใส่ผักก้านจอง คนก็สิว่า มึงเฮ็ดหยังบ่ถูกสูตรแท้แม่นบ่ล่ะข้างบ้านเพิ่นก็สิว่าทำอะไรไม่ตรงสูตรสูตรแบบนี้มันมีที่ไหนมันไม่ใช่สูตรแกงอ่อมอะไรใส่ทั้งบวบ ใส่ทั้งฟักใส่ทั้งผักก้านจอง เห็นไหมคะ ทุกอย่างมันไม่ตรงสูตร เฮาสิไปเดินตามสูตรอาหารไม่ได้ มันเราจะไปเดินตามสูตรชีวิตของใครไม่ได้ เฮาต้องออกแบบสูตรของเฮาเองสูตรชีวิตของเราเอง มันมองตามกันเพราะมันมองตามกันเฮาก็เลยต้องตามกันตาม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 กัน เราก็เลยกลายเป็นคนที่ ตามคนเขาทำอะไรเราตามคนมันเลยบ่เป็นโตของเจ้าของมันเลยบ่เติบโตในการใช้ชีวิตมันเลยบ่มันเลยหาลู่ทางหาความเป็นโตตนของเจ้าของนะบ่ได้ มันแข็งแกร่งมันเติบโตมาจาก สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่ะ วิว กินข้าวกับ ขนมจีนอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็ว่าเรากินข้าวอะไรกินข้าวกับขนมจีนกินไปทั่วทีปทั่วแดนอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเราเป็นไม่เป็นตัวของตัวเองเป็นว่าเขาบ่เป็นตัวของตัวเองเขาเป็นไปตามสองคนเขาก็สิบ่กล้ากินข้าวกับขนมเส้นเขาก็เลยกลายเป็นตกหลุมตกบ่อใส่ชีวิตตามคนอื่น เออ ถ้าเขาเออฉันจะกินข้าวกับกับขนมเส้นฉันแซ่บฉันไปกินของฉันเป็นชีวิตของฉันเห็นไหมเขากับโฟชีวิตของเขามีความสุขด้วยตัวเขาเองนี่ เวลาที่เขาสิ เป็นตัวของเจ้าของเขาต้องเปลี่ยนความคิดตั้งแต่เราทำกับข้าวเฮ็ดงาน มันได้ข้อมูลดีขึ้นอย่างนี้เฮ็ดงานเฮ็ดกับข้าวอยู่ในบ้านนี่สิโอ้ยแสบตา มือดำก็สร้างมันเถอะเนาะ สงสารเธอจังอยากไปนั่ง ไกลๆเอาผ้าเช็ดน้ำตาให้แต่เกรงใจผู้เป็นพี่ อยู่ร่วมกันมาเห็นเวลาตั้งหลายนาทีไม่ได้เจอคนอื่นสักทีแต่เมียนั่นตีบ่เข้าใจ สูนได้สูนแหงความหักคำแพงต้องมาเสียหน้าน้ำตาไหล อาบหน้าเว้นท่า ใครหนอใจร้ายใครเอ็ดไม่อายให้ซีดเซียว มาร้องไห้อยู่คนเดียวบ่ได้เห็นแล้วใจหายแหง สงสารเธอจัง มื้อนี้สิบ่ตัดคลิปเด้อสิปล่อยแบบธรรมชาติธรรมชาติ จะเป็นตัวของเราเอง สาวๆ อาหารการกินเฮาปรุงอาหารเองของเฮาแซ่บมักเฮ็ดของเฮา <laughs> ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไร <laughs> มันสำคัญสำคัญมากกับชีวิตเฮาค่ะ <laughs> อ่อม เห็นมือดำๆแล้วมีแฮงมีแฮงเลย <coughs> เนี่ยคันเห็นมือดำๆจังซี่มีแฮงมีแฮงมีแฮงใจวีวีมันธรรมชาติพี่น้อง มันมันมันบ่เนี่ยมันธรรมชาติเห็นทงเห็นท่านดำๆซะโอ้มันมีความสุข มันอยู่ตัวแล้วไงมันอยู่ตัวแล้วมันอยู่ตัวแล้วมันก็ แบบจังไดล่ะนี่เห็นจังซี่ดำๆสิโอ้ยมีความสุขหลาย อาหารบ้านเฮาเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ยากดอกเนาะนี่ อ่อมบวบ อันนี้อันเนี้ยค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ดูยายนี้เนาะค่ะเฮาเฮาเบิ่งกันเรียงกัน เบิ่งยายนี้ทุกคนก็สิเข้าใจเนาะ สิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเฮาจังซี่แหมพี่น้องสิ่งอันหม่องที่มันอยู่ข้างหน้าเฮาจังซี่ อ่ะเวลาเฮาเฮาทำกับข้าวเนี่ย เราจ่ายจ่ายไหมจ่ายอารมณ์ ไปกับอาหารจังซี่เฮาจ่ายจ่ายเวลาเบิ่งทุ่มเทเบิ่งว่ามันมีอีหยังแน่เนี่ยดูรายละเอียดของมันที่เขาเรียกว่าดูดีเทลในอาหาร คุณผู้ชมทำบ่อยๆนะเฮ็ดบ่อยๆแล้วอยู่เงียบๆกับเจ้าของ พวกเจ้าจะมีสติในการ พวกเจ้าจะมีสติสติเฮาเนี่ยมันจะโล่งสมองของเฮาเนี่ยมันจะโล่ง อ่า สมองโล่งอะเพราะสมองโล่งแม่นบ่ มันจะเกิดไอเดียใหม่ๆให้กับชีวิตเฮาเด้ อย่า อย่าไปปเขาเอิ้นว่าอย่าไปประมาทความเงียบนะ ความเงียบ เป็นบ่อเกิดแห่งความฉลาด ความเงียบเป็นบ่อเกิดไอเดียต่างๆ ลองเบิ่งข่าวจาก สอง คือว่าหยัง เบิ่งข่าวจากสอง สองรายการเบิ่งไหม พวกเจ้าลองเบิ่งข่าวจากสองรายการเบิ่งเด้อ สังเกตเบิ่งถ้าผู้ใดอยู่เงียบๆแล้ว สมองมันบ่ติดมันบ่ชินบัดนี้เราไปเบิ่งคงเบิ่งข่าวเนี่ยมันจะปวดหัวมันจะปวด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  เครซี่ทั้งวัน ปวดปวดปวดหัวมันมัน มันโฟกัสชีวิตเจ้าของบ่ได้มันไปโฟกัสชีวิตผู้อื่น <laughs> อีหลี มาดูแม่ใหญ่นะแม่ใหญ่มามาดูแม่ใหญ่นีนี่มีแต่ได้ นะคะมีแต่ได้มาดูยายนีมีแต่ได้ ได้ข้อคิดได้แง่คิด เบาสมองด้วยนะ แต่มันอยู่บ้านเขาอยู่ประตูน้ำหลายๆเด้เนาะ <laughs> แม่นบ่ถ้าอยู่บ้านเราอยู่ประตูน้ำเยอะๆเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> สีเขียวอำล้ำ ไปล้างจาน ยามมือยามมือเว้นเสิร์ฟ ยามมือแลงล้างจาน ยามมือแลงเฮ็ดงานน่ะเข้างานน่ะล้างจานกับจัดหัวจาน เฮ็ดทุกอย่าง <laughs> เสิร์ฟบริษัทมื้อละร้อยสองร้อยจานโอ้ยฝรั่งจะแม่นกินอาหารไทยดี ฝรั่งชอบอาหารไทยฝรั่งในสต็อกโฮล์มเนี่ยกินอาหารไทยดีดีอาหารไทยขายดี เดี๋ยวสิลำให้ฟังเนาะยามมื้อเช้า เสียงพระเทศน์ดังมาผ่านเครื่องขยาย คนแห่แหนมากมาย ในงานบุญประจำปี กินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทฟังเทศมัดซี บ่เห็นเงาคนดี อ้ายนี้มันซึมเศร้า มองไปทางไหนเห็นแต่สาวบ่าวบ้านอื่นพากันม่วน คือคืนคือชื่นบานแท้นอเขา อยู่บนศาลาเขาแอบนั่งบัง ต้นเสา คึดฮอดแต่หน้าเจ้าคึดฮอดคำเว้าจนน้ำตาไหล โอ้ยพระเวทฮ้อนปาก เสียงพระเทศเรื่องพระเวสสันดรตอนที่ท่านบุตตา เบิ่งนางมาที่ให้ เธอสิไกลไปนาบ่หวนคืนคงเตา ซ้ำเฮากับ ผู้สาวบ่เห็นกันซุมื้อนี้น้ำตาอายกันละบ่ไหว กันเทศโศกจนได้กอดเสา ให้ นางมาที่ หำให้ ห้องหาลูกอยู่วอน วอน โอ้หลวงพี่เอ๋ยพ่อคนนี้ใจสิขาดร้อน ฟังแล้วได้ แต่หำฮอนเขาจากจรให้หำไง เดี๋ยวตอนจบยายนีจะให้เคล็ดลับ นะคะเคล็ดลับนี้ อ่า คือท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองอะผู้ใดรู้สึกว่าเจ้าของหงุดหงิด หงุดหงิดนะหงุดหงิดไม่ คือหงุดหงิดเนี่ยถ้าเรารู้สึกหงุดหงิด พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์ เขาเอิ่นว่า เปลี่ยนฐาน อารมณ์เปลี่ยนฐานพลังงานของเขาเนี่ย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันเป็นตัวเราของเรามันเป็น energy ใช่ไหมร่างกายของเรามันเป็นพลังงานมันใส่พลังงานมันกินพลังงานเป็นอาหารมันบ่ถ้าเขาเครียดมาก ถ้าเราเครียดมาก มันจะเครียด เซลล์ทุกเซลล์ของเขามันก็จะเครียด ทีเนี้ยลองเปลี่ยนฐานพลังงานเปลี่ยนเวอร์ชั่น ทำยังไงก็ได้ ให้คุณยิ้ม ยิ้มช่วงแรกอารมณ์อารมณ์ของเขานะมันเข้าบ่ถึงความสุขเจ้าของเพราะว่าเขามีแต่ความทุกข์ความเครียดซุมื้อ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  เขามีความเครียดซุมื้อซุมื้อจะว่าจากปีจากปีจากปีเนี้ยมันเลยเข้าฐานภายในอารมณ์ รอยยิ้มอารมณ์ หัวเราะมันเข้าบ่ถึงมันไม่เข้าใจ ที่ให้เขาฝึกฝึกยิ้มและหัวเราะ คุณฝึกยิ้มและหัวเราะคุณฝึกไปเลยคุณไม่ตัวคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะขาดทุนการฝึกยิ้มและหัวเราะ คุณฝึกไปเลยยิ้มและหัวเราะสิบอกให้ เออ บ่ได้บ่ขาดทุนฝึกยิ้มแล้วหัวเราะใหม่ๆมันจะไม่ชินเพราะว่า เพราะว่าร่างเพราะว่าบางคนเครียดสถานเดียว <laughs> สภาวะอารมณ์ของมันเครียด เครียด เครียดมาเป็นปีสองปีผู้ลงคนก็เครียดมันเครียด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 มันเครียด มันยึดมันติดลายมันเห็นอะไรมันก็ยึดติด มันเลยบ่กล้าปล่อยรอยยิ้มมันเลยไม่กล้าปล่อยเสียงหัวเราะออก มันอัดอั้นอ่านี่เปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่ <laughs> เปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่นะคะ คุณคุณยิ้มแล้วหัวเราะ มันเป็นมันเป็นพลังงานพลังงานแห่ง พลังงาน บ่เมื่อยพลังงานสะดวกสบายพลังงานดี เออ ถ้าพูดในสายพลังงานสาย energy เนี่ยนะ วันนี้ยายนี่ก็ให้ ข้อคิดนิดๆหน่อยๆถ้าอยากดูจังเสียไปเบิ่งไลฟ์สดแม่ยายนี่นะผู้ใดบ่เข้าใจก็ ก็ ช่วงแรกๆไม่เข้าใจหรอกเพราะเราไม่ ช่วงแรกบ่เข้าใจดอกเพราะเขาบ่ฮู้เรื่องอัน ว่าเขาบ่เข้าใจเรื่อง energy เพราะเขาบ่รู้บ่ฮู้ว่าเขาเขาเขาเป็น คนแบบใดจังซี่แหม บางคนบ่รู้เด้ว่าเจ้าของเป็นคนแบบใดมักอีหยังกินอีหยังบ่รู้เด้ นั่นล่ะเฮาใช้ชีวิตเสียเปรียบเจ้าของอีแม่ก่อนคำดักดำปื้อๆเฮาไปตามตั้งแต่กระแสสังคมหลายเฮาก็เลยผิดเพี้ยนไป เอออ่ะเสร็จแล้วค่ะ สงสารเธอจังอยากไปนั่งไกลๆ เอาผ้าเช็ดน้ำตาให้ เอาอยู่ใส่ละบัดทีนี้ สิ ขอสิปิ้งไก่ตัวแล้วก็สิผัดผักบุ้ง จะกินบ่ อ่า โอ้ยงามเอ้ยห่อนเธอดำทิน อืออือ ว้าวเด้ออือ